Hello, Kitty, play with us today.
ทำไมทุกๆวันนี้เรายังได้เห็น คนที่อายุ 30 หรืออาจจะมากกว่านั้นเป็นวัยทำงานแล้วยังคงมีการซื้อหา Product ที่เป็น Product ประเภท Character ขับรถลายคิตตี้อะไรเงี้ยหรือคิตตี้ทั้งตัวก็ยังมีอะไรเป็นต้น คือบางคนก็ไม่ใช่อายุน้อยๆนะอะไรเงี้ย แสดงว่าญี่ปุ่นมันต้องประสบความสำเร็จเนาะในเรื่องนี้มันต้องมีอะไรสักอย่าง ของเราออกแบบเน้นสวยน่ารักมีความเป็นไทยโดดเด่นอะไรก็แล้วแต่ แต่เราไม่ได้คิดเรื่อง story หลายครั้งตัว character ดังได้เพราะ story คิตตี้เนี่ยจริงๆแล้ว เขาบอกว่าไม่ใช่แมวแต่เป็นเด็กผู้หญิงที่หน้าตาเหมือนแมว แต่ดูยังไงมันก็แมว คือหลายคนจะบอกว่ามันไม่เห็นจะสำคัญแต่มันคือ story มันคือการสร้าง สิ่งจดจำหรือ identity อะไรบางอย่างให้กับคิตตี้แน่นอนคิตตี้ไม่ใช่คนอังกฤษแต่เขาบอกคิตตี้เกิดที่ลอนดอน เกิดเดือนพฤศจิกาด้วยเมื่อมีเกิดเดือนพฤศจิกามันเลยมี Happy Birthday ได้ บาง character ในไทยตอนมันอยู่ในไลน์หรือในคอมโทรศัพท์มันน่ารัก แต่ตอนไปเป็นตุ๊กตามันไม่ work ตอนไปอยู่ในเสื้อผ้าพันคอมันไม่ work แต่ของญี่ปุ่นเขาคิดไว้แล้วว่ามันไปอยู่บนสมุดมันก็ต้องน่ารักไปอยู่บนเสื้อมันก็ต้องน่ารัก คือบางครั้งตอนอยู่ในหน้าคอมในจอมันน่ารักแต่ด้วยความที่ detail มันเยอะมากเพราะมันแบบมีจุดยุบยิ้มยุบยิ้มเต็มไปหมดเนี่ยพอมันต้องทำเป็นตุ๊กตาปุ๊บมันหน้าตาไม่เหมือน จบเลยทีนี้มันก็จะจบแต่ของญี่ปุ่นการออกแบบ character จะ simple ที่สุดการ simple ของมันมันทำให้ง่ายต่อการพัฒนาไปเป็นอะไรก็ได้ ผมไปคุยกับ character ใครซานริโอมาบอกไม่รู้คือเวลาทำ character ออกมาแล้วเนี่ย คุณไม่รู้เลยว่าตัวนี้จะรุ่งไหมคนจะรักมันไหมบางตัวทำมาเชื่อมั่นว่าน่ารักคนกลับ ไม่ปลื้ม แต่บางตัวดูแบบมันไม่ใช่คนกลับชอบเช่นกูเดทามะไอตัวไข่ขี้เกียจนอนกลิ้งไปกลิ้งมาคนกลับรักมันมากเลยเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วธุรกิจ character ญี่ปุ่นเริ่มต้นจากการทำออกมาเยอะๆส่งออกให้คนเห็นในทุกช่องทางรักไม่รักดูกระแสตอบรับอันแรกแล้วค่อย blow ด้วยวิธีอื่นคือการที่คนจะรักมันได้มันคือการอันแรกก็คือช่องทางพบปะมันต้องเยอะมันคือความยินยอมพร้อมใจ มันคือการช่วยเหลือกันของธุรกิจญี่ปุ่นในทุกอุตสาหกรรมในการที่จะดึงมันขึ้นร่วมกับช่องทางพบปะที่มีอยู่อย่างหลากหลาย ถ้าประเทศไทยจะไปจุดนั้นได้ สมาคมวิชาชีพ สถาบันการศึกษา ต้องช่วยกันทั้ง 3 ส่วน ถ้าเรามองและเชื่อว่ามันคือธุรกิจที่เป็น value added ยิ่งถ้าเกิดว่ามันไปสู่การขาย license ได้ มัน value added เต็มๆแล้ว